อเล็กมาเกซนักบิดสังกัดเกรซินีคว้าแชมป์จักรยานยนต์ทางเรียบรุ่น MotoGP รายการคาตาลันกรังปรีที่ประเทศสเปน พร้อมหยุดสถิติชนะรวดของมาร์คมาเกซพี่ชาย เอาไว้ที่ เจ็ด race ชัยชนะ home race ของอเล็กวัย ยี่สิบเก้า ปี ส่งผลให้มาร์คผู้นำคะแนนสะสม ซึ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สอง เวลารวมช้ากว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ วินาที ยังไม่สามารถการันตีแชมป์โลกสมัยที่ เจ็ด ในสัปดาห์หน้ารายการซานมาริโนกรังปรีมาร์คสังกัดดูคาติและแชมป์สปรินต์เรสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเก็บเพิ่ม สามสิบสอง คะแนนรวมมี สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน ขณะที่อเล็กมีอยู่ สามร้อยห้า คะแนน ตามหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แต้ม หลังฉลองแชมป์ race ที่ สอง ต่อจากสเปนิชกรังปรีในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ด้านเอเนียบาเตียนินีนักบิด เค ที เอ็ม จบ race ในอันดับที่ สาม เวลาช้ากว่า ห้าจุดห้าหกสอง วินาที ส่วนสมเกียรติจันทราหนึ่งเดียวของไทย สังกัด Honda แอล ซี อาร์ จบ race อันดับ สิบหก พลาดคะแนนสะสมอย่างน่าเสียดาย ซึ่งรวมแล้วมี หนึ่ง แต้ม ภาพจาก Facebook MotoGP ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport